โอเคครับ ตอนนี้เราก็ กำลังเดินไปที่ออฟฟิศ พร้อมกับร่มของเรา ซึ่งเป็นร่ม เดิมๆนะครับ ก็ไม่แข็งแรงเท่าไหร่ นี่ต้องจับโคนสั้นๆเลย อันนี้ ไม่งั้น ลมแรงมาก ก็จริงๆเรามีร่ม อย่างดีนะครับ ไต้หวัน ซื้อมาอะไรประมาณพันหนึ่งมั้ง แพงอยู่นะครับ แพงอยู่ประมาณพันหนึ่งพันบาท มันประมาณ เจ็ดร้อยกับแปดร้อย เอ็น ที ดี อะครับ นั่นแหละก็ประมาณนั้น ไม่ได้เอามาใช้ อันนั้นแบบอย่างดีเลย แกนหนาแกนสองชั้น แต่ก็ เมื่อเช้าจะหยิบมาแล้ว ไม่รู้ว่าลมแรง โอเค แค่จะบอกว่า ตอนนี้ เหมือนอาการขาดน้ำตาลนะครับ ก็ มันจะ วิววิว เดี๋ยวหา น้ำหาอะไรกินกินชากินอะไรไปก่อนแล้วกัน โอเค ใกล้ถึงออฟฟิศแล้วครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ